หอมๆจ้ารอชมค่ะ อันนี้สุกเลยนะคะเนาะก็ต้มไปพักนึงน้ำเดือดแล้วพอว่าเห็ดสุกแล้วเขาก็ เอาบวบลงค่ะพี่น้องจ้าเอาที่เฮาแซ่แล้วก็ตำเนาะค่ะเนาะเขาเจ้าเอิ่นข้าวเบื่อนะพี่น้องเนาะ แล้วก็จะมี บวบ มีชะอม แล้วก็แมงลัง นะคะเนาะ นะคะนี่แหละค่ะ ที่เฮาจะแกงนะจ้าทุกคน นะคะเนาะ ผักกระแยงจ้าพี่น้อง ผักกระแยง เติมเกลือลงไปนิดนึงแล้วนะคะเนาะ นะคะ สอนยานางหน่อย ผักหยุบกับแปลว่าใส่ได้แล้วนะพี่น้องเนาะ แกงหน่อไม้สูตรไผ่สูตรมันบ่มีสูตรตายตัวค่ะการทำอาหารสูตรไผ่สูตรมันนะคะเนาะ พี่น้องมื้อนี้จะแกงหน่อไม้นะคะ นี่น้ำยานางเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ น้ำยานางนะคะเนาะอันนี้น้ำปลา อันนี้น้ำมันค่ะ แล้วก็แมงลักเลยนะคะเนาะ ใส่ผักหลายๆนะคะพี่น้องแซ่บๆนี่แหละค่ะ อันนั้นก็ชะอมหรือผักคาบ้านเฮานะคะเนาะ หอมๆจ้ารอชมค่ะ อันนี้สุกเลยนะคะเนาะก็ต้มไปพักนึงน้ำเดือดแล้วพอว่าเห็ดสุกแล้วเขาก็ เอาบวบลงค่ะพี่น้องจ้า เติมเกลือลงไปนิดนึงแล้วนะคะเนาะ แล้วเราก็จะใส่น้ำข้าวนะคะ เนาะ น้ำข้าวจักหน่อย นะคะเพราะมันเป็นเหนียวๆนะคะเนาะ เหนียวเป็นอย่างๆจักหน่อย เติมเกลือลงไปนิดนึงแล้วนะคะเนาะหน่อไม้กันวันนี้นะจ๊ะเครื่องปรุงพร้อมนะคะเนาะ เครื่องปรุงพร้อมแล้วเฮาก็จะบรรเลงเลยค่ะพี่น้องเนาะ เฮาก็จะใส่หน่อไม้ลงไปก่อนเลยนะจ๊ะ อร่อยอร่อยด้วยกันนะคะ มาคนละถ้วยจ้ะพี่น้องจ้ะแซ่บๆจ้า อักจ้ะพี่น้องแล้วก็จะมีมะเขือพวงเล็กน้อยที่เด็ดจ้า นี่ค่ะ เห็ดเรานะคะเห็ดเผาะเห็ดเผาะจ้าพี่น้อง จ้าพี่น้อง แล้วก็จะมีมะเขือพวงเล็กน้อยที่เด็ดจ้า นี่ค่ะ เห็ดเรานะคะ เห็ดเผาะเห็ดเผาะจ้าพี่น้องจ้าพี่น้อง แล้วก็จะมีมะเขือพวงเล็กน้อยที่เด็ดจ้า นี่ค่ะ เห็ดเรานะคะ เห็ดเผาะเห็ดเผาะจ้าพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง แค่นี้ก็อร่อยแล้วจ้า เห็ดน้อย ค่ะพี่น้อง แล้วเราก็จะเอาเห็ดลงเลยค่ะพี่น้องเนาะ ใส่เห็ดลงไปเลยจ้า นะคะเนาะ แล้วเราก็เอาไปค่ะ แกงหน่อไม้ยั่วๆ นี่ค่ะพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันเด้อค่ะเด้อ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะจ้า นะคะเนาะ นะคะ นี่แหละค่ะ ที่เราจะแกง อร่อยอร่อยด้วยกันนะคะ มาคนละถ้วยจ้ะพี่น้องจ้า แซ่บๆ จ้า นะคะพี่น้อง ยังบ่ทันได้ค้างไฟดอกค่ะพี่น้องเนาะ สูตรไผสูตรมันเด้อค่ะเด้อ นะคะ แล้วแต่ผู้ใดจะถนัดแนวใดเนาะค่ะเนาะ ของยายนางก็บ่ทันได้ใส่ข้าวเบือเพราะว่านะจ้าทุกคน นะคะเนาะ เอาผักกะแยงจ้าพี่น้อง ผักกะแยง ย่านมันเหนียวติดหม้อนะคะเนาะ นะคะ อันใดเฮาใส่ไปได้ไปก่อน เฮาก็ใส่ไปก่อนนะคะเนาะ นะคะ ใส่หน่อไม้เสร็จแล้วก็เราใส่ค้างไฟจ้ะพี่น้อง ค้างไฟเดือดๆ แล้วเฮาค่อยใส่ผักใส่หยังลงไปนะคะเนาะ มารอชมตอนต่อไปนะคะ เฮามีผักกะแยงพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ นะคะเนาะ เอาบวบลง ย่านมันเหนียวติดหม้อนะคะเนาะ นะคะ อันใดเฮาใส่ไปได้ไปก่อน เฮาก็ใส่ไปก่อนนะคะเนาะ นะคะ ใส่หน่อไม้เสร็จแล้วก็เราใส่ผักจ้ะพี่น้อง แล้วก็จะมีมะเขือพวงเล็กน้อยที่เด็ดจ้า นี่ค่ะ เห็ดเรานะคะ เห็ดเผาะ เห็ดเผาะจ้าพี่น้อง นะคะเนาะ เอาบวบลง นะคะพี่น้อง แค่นี้ก็อร่อยแล้วจ้า ค้างไฟจ้ะพี่น้อง ค้างไฟเดือดๆ แล้วเฮาค่อยใส่ผักใส่หยังลงไปนะคะเนาะ มารอชมตอนต่อไปนะคะ เฮามีผักกะแยงพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ ผักยุบก็แปลว่าใส่ได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ แกงหน่อไม้ สูตรไผสูตรมัน บ่มีสูตรตายตัวค่ะ การทำอาหารสูตรไผสูตรมันนะคะเนาะ หน่อไม้กันวันนี้นะจ๊ะเครื่องปรุงพร้อมนะคะเนาะ เครื่องปรุงพร้อมแล้วเฮาก็จะบรรเลงเลยค่ะพี่น้องเนาะ เฮาก็จะใส่หน่อไม้ลงไปก่อนเลยนะจ๊ะ ย่านมันเหนียวติดหม้อนะคะเนาะนะคะ อันใดเฮาใส่ไปได้ไปก่อนเฮาก็ใส่ไปก่อนนะคะเนาะ นะคะ ใส่หน่อไม้เสร็จแล้วก็ เราใส่ แล้วเราก็จะใส่น้ำข้าวนะคะ นะคะเนาะ น้ำข้าวจักหน่อย นะคะเพราะมันเป็นเหนียวๆนะคะเนาะ เหนียวๆเป็นอย่างๆจักหน่อย ผักยุบก็แปลว่าใส่ได้แล้วนะพี่น้องเนาะ แกงหน่อไม้สูตรไผสูตรมันบ่มีสูตรตายตัวค่ะการทำอาหารสูตรไผสูตรมันนะคะเนาะ นะจ๊ะทุกคน นะคะเนาะ ผักกระแยงจ้ะพี่น้อง ผักกระแยง นะคะเนาะ เอาบวบลง นะคะพี่น้อง แค่นี้ก็อร่อยแล้วจ้า พี่น้องมื้อนี้สิแกงหน่อไม้นะคะ นี่น้ำยานางเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ น้ำยานางนะคะเนาะอันนี้น้ำปลา อันนี้หน่อไม้ ไม่มีสูตรตายตัวนะคะ รสเด็ดก็พอนะคะเนาะ นะคะพี่น้อง แซ่บเวอร์แล้วค่ะ อร่อยอร่อยด้วยกันนะคะ มาคนละถ้วยจ้ะพี่น้องจ้ะแซ่บๆจ้า นะคะพี่น้อง แค่นี้ก็อร่อยแล้วจ้า อร่อยอร่อยด้วยกันนะคะ มาคนละถ้วยจ้ะพี่น้องจ้ะแซ่บๆจ้า แกงหน่อไม้ยั่วๆนี่ค่ะพี่น้อง มาแซ่บๆเหมือนกันนะคะเด้อแกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะจ้า นะคะเนาะ เอาบวบลง แล้วเราก็จะใส่น้ำข้าวนะคะ นะคะเนาะ น้ำข้าวจักหน่อย นะคะ เพราะมันเป็นเหนียวๆ นะคะเนาะ เหนียวๆ เป็นอย่างๆ จักหน่อย ค้างไฟจ้ะพี่น้อง ค้างไฟเดือดๆ แล้วเราค่อยใส่ผักใส่หยังลงไปนะคะเนาะ มารอชมตอนต่อไปนะคะ เรามีผักกะแยงพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ เติมเกลือลงไปนิดนึงแล้วนะคะเนาะ นะจ๊ะทุกคน นะคะเนาะ ผักกะแยงจ้ะพี่น้อง ผักกะแยง นะจ๊ะทุกคน นะคะเนาะ ผักกะแยงจ้ะพี่น้อง ผักกะแยง เอาที่เฮาแช่แล้วก็ตำเนาะค่ะเนาะ เขาเจ้าเอิ้นข้าวเบือเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็จะมีบวบ มีชะอม แล้วก็แมงลักหอมๆ จ้า รอชมค่ะ อันนี้สุกแล้วนะคะเนาะ ก็ต้มไปพักนึง น้ำเดือดแล้ว พอว่าเห็ดสุกแล้วเราก็เอาบวบลงค่ะพี่น้องจ้า ผักยุบก็แปลว่าใส่ได้แล้วนะพี่น้องเนาะ แกงหน่อไม้ สูตรไผสูตรมัน บ่มีสูตรตายตัวค่ะ การทำอาหารสูตรไผสูตรมันนะคะเนาะ ย่านมันเหนียวติดหม้อนะคะเนาะ นะคะ อันใดเฮาใส่ไปได้ไปก่อน เฮาก็ใส่ไปก่อนนะคะเนาะ นะคะ